สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดกล่องพัสดุนะคะ ที่ปูได้ทำการสั่งสินค้าออนไลน์ไปนะคะ ในช่วงเวลาที่เราจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตไปเดินหาซื้อได้ตามปกตินะคะ แต่ส่วนตัวหลักๆ ปูแล้วเนี่ยปูเป็นคนที่ชอบจะสั่งสินค้าออนไลน์เป็นอยู่แบบอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าคือบางร้านเนี่ยเขาราคาเขาถูกกว่าในร้านข้างนอกในช็อปข้างนอกนะคะ ที่เราออกไปเดินหาซื้อเองเนี่ยเขาราคาในออนไลน์เนี่ยเขาก็จะถูกกว่านะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งที่เราจะต้องกักตัวเนี่ยเราไม่อยากจะออกไปข้างนอกบ้านบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเองนั่นเองนะคะ คือเราก็ไม่อยากออกไปพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายในที่สาธารณะนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคนออกไปซื้อของอะไรมากมาย แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันและดูแลตัวเองนะคะ ทุกคนก็ในส่วนของสินค้าออนไลน์เนี่ย ปูอยากจะบอกว่าให้เชื่อมั่นในเว็บไซต์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าในกรณีที่เราสั่งสินค้าออนไลน์ไปเนี่ย เราจะต้องโอนเงินไปก่อนไปชำระเงินค่าสินค้าที่เราสั่งก่อนแล้วเราถึงจะได้สินค้าใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจหรือว่าเรายังไม่เคยสั่งเว็บนี้แล้วเราจะทำเป็นการสั่งครั้งแรกเนี่ยให้แน่ใจแล้วก็เหมือนกับแบบตรวจสอบให้แน่ชัดอีกสักนิดนึงนะคะว่า เว็บนี้น่าเชื่อถือไหม ถ้าเราโอนเงินชำระค่าสินค้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับสินค้านะคะตามปกติไหมหรือว่าถ้าเราไม่ได้รับสินค้าเนี่ยทางเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยเขาจะคืนเงินเรากลับมาไหมนะคะ ให้เชื่อมั่นเพราะว่าก่อนหน้านี้ปูเคยเกือบจะไม่ได้เงินคืนคือปูก็คิดไปเอง เพราะว่าเราก็เป็นห่วงเงินของเราใช่ไหมคะแล้วสินค้าเราก็ไม่ได้รับมานะคะแล้วก็คือปูก็งงว่าเราก็ใส่ที่อยู่อะไรตามปกติ แต่ว่าทำไมสินค้าตัวนี้แล้วก็เป็นร้านในออนไลน์ที่ปูเพิ่งสั่งครั้งแรกเลยนะคะ ปูก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้สินค้า2 อาทิตย์แล้ว แล้วก็คือในอีเมลเขาก็แจ้งมาว่า เรายังหาที่อยู่คุณไม่เจออ้าวที่อยู่เราก็ปกติอะไรนู่นนี่นั่น จนปูระแวงนะคะ จนปูระแวงว่า เอ๊ะเขา แปลกๆไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยปูก็เลยรอเขาไปสัก2 อาทิตย์เศษๆก็เลยส่งอีเมลไปถาม เสร็จปุ๊บเขาก็ตอบกลับมาว่า เราเอาสินค้าของเรากลับคืนมาที่ตัวแทนขายแล้ว แล้วเราก็จะโอนเงินคืนคุณ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการจัดส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปูก็วูบว่าไปสักแป๊บหนึ่งตอนนั้นนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ได้เงิน เพราะว่ามันก็จำนวนหลายหลายเป็นหลักพันนะคะ นั่นแหละปูก็เลยกังวล แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ปูมีความกังวลเช่นนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สั่งสินค้าออนไลน์ไปเนี่ยจะไม่เคยมีปัญหา แต่สุดท้ายปูก็ได้เงินคืนนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ ให้เช็คดู ให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแล้วก็โอนสตังไปนะคะทุกคนก็นั่นแหละมาดูกันนะคะทุกคนมาปูก็เปิดกล่องรอไว้นะคะจะบอกว่าในจำนวนที่เห็นเนี่ยที่เอามาเปิดเนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มันยังขาดอีก 3-4 ชิ้นซึ่ง เขาก็มีการจัดส่งที่แบบว่าอาจจะล่าช้าไปกว่าเดิมนะคะเนื่องจากเหตุการณ์สถานการณ์นะคะแล้วก็เป็นผลดีของปูด้วยคือก่อนหน้านี้คือแบบว่าจะมีค่าจัดส่งนู่นนี่นั่นคุณต้องซื้อประมาณ35ยูโรขึ้นไปเราถึงจะจัดส่งฟรีนะคะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบแปลกมากๆคือแบบว่าสั่ง10ยูโรก็ส่งฟรีอะค่ะทุกคนคือแบบปูก็เฮ้ยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะปูก็เลยสั่งมาเนี่ยค่ะตามที่เห็นแล้วก็มีอีก 3-4 ชิ้นที่ปูยังไม่ได้รับสินค้านะคะปูก็รออยู่นะคะก็มาดูกันเลยค่ะทุกคนกล่องก็เปิดไว้เรียบร้อยเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะก็มาดูชิ้นแรกกันนะคะชิ้นแรกก็จะเป็นของ Caudalie นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นการ์ดนะคะเขาก็ส่งการ์ดมาว่ามีของแถมมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น Caudalie ที่ปู เนี่ยปูก็เอาตัวอย่างติดมาให้ดูนะคะว่าเป็นน้ำสเปรย์นะคะทุกคนที่ปูเคยใช้แล้วก็นำมารีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าดีมากๆเพราะว่าดูดีหมดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ปูก็ต้องสั่งซื้อมาเพิ่มเพราะว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะแล้วปูก็ติดมากๆแล้วตอนนี้คือแบบว่าอะไรที่ดีๆนะคะเราก็ต้อง ใช้ต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะขวดนี้ก็ตกอยู่ที่10ยูโรเท่านั้นเองนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้อยู่ที่30 ml แล้วก็เป็นสเปรย์น้ำนะคะที่ดีมากๆทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะซึ่งปูทำรีวิวไปได้ปูก็จะไม่พูดไปที่ตัวนี้เยอะนะคะ ก็มาเปิดกันเลยนะคะทุกคนแล้วเขาก็ห่อแพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนด้านในเขาก็จะเป็นมาอย่างนี้นะคะนี่นะคะอันนี้คือก็เป็นขวดใหม่เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่า2ขวดนี้หมดอันนี้ขวดนี้จะหมดแล้วถ้าเกิดขวดนี้หมดกูก็จะซื้อ ประมาณ50ไม่ใช่50 100 ml มาใช้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันแค่30 ml ใช่ไหมคะแล้วก็มันใช้ดีมากๆปูคิดว่าไหนๆมันก็คือแบบว่าเราก็ติดในการใช้แล้วก็ใช้ขวดใหญ่ไปเลยดีกว่าคุ้มกว่ามากๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองนะคะลองนะคะทุกคนดีงามนะคะ ก็อันนี้ก็ผ่านไปนะคะของ Caudalie นะคะปูก็จะเอาเก็บไปใช้นะคะ มากล่องถัดไปนะคะ กล่องถัดไปก็จะเป็นน้ำหอมนะคะน้ำหอมของเคนโซซึ่งปูก็สั่งมาไปอันนี้เป็นน้ำหอมชายนะคะปูก็สั่งมาให้น้องผู้ชายชาวฝรั่งเศสเพราะว่าจะเป็นวันเกิดของเขานะคะปูก็ มีของขวัญให้เขาเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วเขาก็กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วล่ะนั่นแหละปูก็เลยต้องซื้อเจ้าเคนโซตัวนี้นะคะปูก็ไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะหอมเพราะว่าเห็นในเว็บไซต์นะคะอันนี้ปูก็เป็นขาประจำของเว็บไซต์นะคะว่า เขามีดาวนะคะเวลาเราดูสินค้าออนไลน์นะคะเราก็จะดูว่าสินค้าตัวนี้คนนิยมชื่นชอบยังไงให้ไปดูที่คอมเมนต์นะคะแล้วก็ไปดูที่การให้เรทนะคะว่าเขามีกี่ดาวนะคะว่า5ดาว4ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิด5ดาวเราก็สามารถทำการซื้อได้นะคะเพราะว่าคิดว่าหลายๆคนเขามาให้ดาวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะคะก็นั่นแหละค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำหอมผู้ชายนะคะ มาอันที่3นะคะอันที่3ก็จะเป็นหน้ากากผ้านะคะที่ปูสั่งซื้อจาก จำไม่ได้ละของมาจากเว็บไซต์ ของ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ eBay หรือ Amazon ไม่ทราบนะคะก็เป็นหน้ากากผ้า เนี่ยค่ะเป็นรูปหมีนะคะน่ารักมากๆเลยปูก็จะต้องซักก่อนนะคะซักให้ คือแบบแช่ในน้ำร้อนก่อนเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็ค่อยซักนะคะเพราะว่าคือเราก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนนะคะทุกคน มาอันที่4นะคะอันที่4ก็จะเป็น ตัวนี้เดี๋ยวปูจะมารีวิวทีหลังนะคะอันนี้จะเป็นตัวออกกำลังกาย สำหรับสร้างกล้ามแขนนะคะทุกคนคือเนี่ยค่ะตามกล่องเนี่ยนะคะเขาก็จะ มาออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามแขนนี้นะคะเดี๋ยวปูจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าลักษณะของการใช้นะคะเป็นอย่างไรนะคะปูก็จะมาทำรีวิวนะคะทุกคนก็เนี่ยค่ะปูก็สั่งซื้อมา จากเว็บทางนี้ค่ะ แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็น สองกล่องนี้มาพร้อมกันนะคะทุกคนสองกล่องนี้มาพร้อมกันเพราะว่าปูสั่งเจ้าตัว เจลล้างมือนะคะ สั่งไปคือแบบว่าเยอะมากเลยทุกคนอันนี้ครึ่งโหลเลยค่ะเพราะว่าปูจะเอาไปให้เพื่อนด้วยนะคะ ปูก็สั่งมา6 ขวดเลยทุกคนแล้วก็คือแบบ ว่า ของนะคะเจลล้างมือแอลกอฮอล์เนี่ยขาดตลาดมากๆนะคะทุกคนกว่าจะหาซื้อได้เนี่ยปูก็นั่งแบบว่าเช็คในเว็บไซต์แต่ละเว็บในที่เป็นร้านขายยานะคะ ปูก็กว่าจะหามาได้นะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่า มึนตึบไปเหมือนกันเพราะว่ามันของมันขาดอะค่ะทุกคนนั่นแหละปูก็เลยกว่าจะได้เนี่ยปูก็เลยพอเราเจอแล้วเนี่ยปูก็เลยสั่งจัดชุดใหญ่มาเลยอะ จัดชุดใหญ่มาครึ่งโหลเลยทุกคนเพราะว่าคือเราจะได้ใช้ไปนานๆแล้วก็มันต้องใช้ตลอดนะคะทุกคนช่วงนี้นะคะคือเราขาดไม่ได้นะคะพวกเจลล้างมือที่เป็นมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม 70% ขึ้นไปนะคะให้ทุกคนดูนะคะให้เวลาจะซื้อเจลล้างมือแอลกอฮอล์เนี่ยให้ซื้อ 70% ขึ้นไปแล้วเราจะได้ฆ่าเชื้อได้อย่าง แบบสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็นั่นแหละปูก็เลยสั่งจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ก็ยังกะว่าจะต้องซื้อเพิ่มอีกนะคะทุกคนคือแบบช่วงนี้เป็นอะไรที่ fever กับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมากๆเลยอะ คือแบบว่าขาดไม่ได้นะคะออกไปข้างนอกก็ต้องพกแล้วก็เพิ่มเติมคืออันนี้ปูก็ซื้อเป็นที่ล้างมือนะคะล้างมือสำหรับเวลาเราเข้าห้องน้ำเสร็จนะคะเราก็ใช้เจลล้างมือตัวนี้นะคะเราก็เหมือนกับแบบ anti-bacteria นะคะเนี่ยปูก็ซื้ออันนี้ไม่ได้ซื้อจากออนไลน์นะคะอันนี้เป็นตัวเสริมที่ปูซื้อมาจากคาฟูตอนไปจ่ายตลาดนั่นเองนะคะก็ fever มากๆช่วงนี้นะคะเรื่องเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มาอันสุดท้ายนะคะปูก็เปิดถุงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หยิบมาใช้แล้วขวดหนึ่งนะคะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะสมมุติว่ามีปูออกไปข้างนอกแล้วปูจะกลับเข้ามาบ้านนะคะปูก็ใช้พ่นรองเท้าก่อนจะเข้าบ้านนะคะพ่นรองเท้านะคะหรือว่าพ่นข้าวของที่เวลาเรารับพัสดุมาพวกนี้พ่นไว้ ทิ้งไว้นะคะแล้วเราถึงจะมาทำการเก็บแล้วก็มาเปิดในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือปูจะช่วงนี้มันก็จะไม่ค่อยหนาวแล้วปูก็จะ เอาเจลแอลกอฮอล์สเปรย์หรือว่าเจลเหลวอันเนี้ยไปทำความสะอาดที่เสื้อโค้ทที่เป็นหนังของปูนะคะปูจะเอาค่อยๆไปเช็ดแล้วปูก็จะค่อยเก็บนะคะเพราะว่าเสื้อหนังเขาซักไม่ได้ใช่ไหมคะปูก็จะเก็บเสื้อโค้ทแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยหนาวแล้วค่ะทุกคนเราก็สามารถนำเอาแจ็คเก็ตมาใช้ได้นั่นแหละปูก็ต้องทำความสะอาดก่อนเก็บทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็น ก่อนเข้าบ้านก็ฉีดสเปรย์ที่รองเท้านะคะล้างทำความสะอาดแอลกอฮอล์เช็ดมือก่อนเข้าบ้านแล้วก็เวลาลูกบิดประตูนะคะเราก็ต้องทำการเช็ดบ่อยๆโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะคะก็ต้องทำความสะอาดกันให้เรียบร้อยนะคะทุกคนก็นั่นแหละเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนก็มีเท่านี้ค่ะทุกคนสินค้าที่สั่งมาแล้วปูก็ได้เพิ่งได้รับมาจำนวนหนึ่งแต่ว่าเหลืออีกจำนวนหนึ่งที่ปูยังไม่ได้รับนะคะทุกคนก็นั่นแหละขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและเดี๋ยวปูจะมารีวิวเจ้าตัว ออกกำลังกายแขนตัวนี้ค่ะว่าเขาใช้ยังไงนะคะแล้วก็ตอนนี้ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวปูค่อยมาทำคลิปนะคะก็ไว้ติดตามชมกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามค่ะเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ